เอาล่ะ ทาปากเสร็จแล้ว ฉันดูสวยแล้ว ได้เวลาเปิดกล่องเครื่องสำอาง แต่งหน้าครั้งนี้ต้องเลิศสุดๆ ดูสีสันสวยๆพวกนี้สิ เจ๋งมากเลย พอย้อมผมแล้วต้องดูดีมากแน่ ใช้อันไหนก่อนดีนะ สีเหลืองก็แล้วกัน ได้เวลาย้อมผมแล้ว เอาล่ะ ย้อมทุกสีเลย ฉันอยากได้ผมสีรุ้ง น่าจะพอได้แล้วนะ ขยี้สีผสมกันให้หมดเลย ได้เวลาดูสีผมของฉันละ อยากเห็นเร็วๆจัง โอ้ยตายแล้ว ไม่นะ ไม่ไม่ไม่ ผมฉันล้านหมดเลย ไม่นะ ลืมเปิดโหมดปิดเสียง แล้วหูฟังฉันอยู่ไหนเนี่ย ฉันหวังพึ่งเจ้านี่ได้เสมอ ตอนนี้จัดมาเลย ว้าว เพลงแจ๊สนี่เฉียบชะมัด แต่ตอนนี้อยากฟังเพลงร็อกมากกว่า เออ เอาล่ะ มาลองกันอีกที และเพลงมา ใช่ กรีดสายกีตาร์เลย ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ฉันว่ามีหนังยางอยู่ในนี้ พร้อมทำให้อะไรๆดีขึ้นหรือยัง ฉันจะใช้ผมตัวเองแทนสาย และมัดด้วยหนังยาง แค่นี้ก็ไม่หลุดอีกต่อไป ได้เวลากลับไปฟังโซโล่กีตาร์แล้ว ใช่ มันได้ผลดีเลยล่ะ ฉันต้องไปจดลิขสิทธิ์ ทำไมถึงต้องไปยิมในเมื่อคุณออกกำลังที่บ้านก็ได้ พร้อมแล้วยังสาวๆ หนึ่ง สอง สาม ไปเลย yes เผาผลาญดีจัง โอ้ แต่ก็ไม่ควรจะเจ็บจนแย่ขนาดนี้นะ อื้อ ออกกำลังสู้ความเจ็บปวด เย้ย เปียนี่หายนะชัดๆ พอกันทีฉันยอมแพ้ เปียเอาแต่สะบัดใส่หน้าฉันไม่หยุด แต่ฉันก็ไม่อยากตัดผม เว้นแต่ว่า ถ้าคุณไม่อยากให้เปียยาวๆมาเกะกะขวางทาง ให้ลองมัดเป็นปมง่ายๆแบบนี้ จากนั้นให้สอดส่วนปลายที่รัดไว้หลวมๆไว้ในผมที่รัดแล้ว เมื่อทำออกมาได้ถูกต้องคุณจะไม่เห็นยางอีก เห็นไหม เก๋ไก๋สุดๆไปเลยละสิ ถ้าทางเปียยาวๆเนี่ยจะสวยและแน่นหนาดีแล้วล่ะ มาเหอะ ต่อรอบสองกัน โอเค มาเลย เลือดของเรากำลังสูบฉีดแล้วก็พร้อมจะไปกันแล้ว โอ้ดูรอยยิ้มของพวกเธอสิ ถ้าไม่มีอะไรมาฟาดหน้าระหว่างเต้นจะต้องรู้สึกดีแน่ๆ จริงไหมลิลลี่ เราทำได้แล้ว
อ้ายรู้สึกสดชื่นจัง โอ้จริงสิ ฉันม้วนผมไว้นี่นา คลายผมออกแล้วมาดูกันดีกว่า ขอให้ดีเหมือนตอนที่ม้วนไว้นะ หวังว่าจะออกมาสวย นั่นเป็นผมช่อแรกที่คลายออก แล้วก็ช่องที่สอง เออ ผมฉันต้องเป็นลอนสวยแน่ๆ โอ้อะไรเนี่ย ทำไมตรงแบบเนี้ย เหมือนเดิมเลย ผมฉันควรจะม้วนเป็นลอนสวยสิ ไม่แฟร์เลยอะฉันอยากมีผมเป็นลอนสวยๆ มีอะไร เกิดอะไรขึ้น ทำไมหรอ ผมฉันไม่เป็นลอนนะสิ จริงเหรอ นี่นะที่เธอร้องไห้ นี่ ขอเวลาฉันแป๊บหนึ่งนะ เราทำผมของเธอโดยใช้เครื่องรีดผมได้นะ เอ่อ ผมมันจะตรงแทนที่จะเป็นลอนนะสิ เธอคิดว่าผมฉันเป็นลอนแบบนี้ได้ไงล่ะ โอ้โอเค ฉันว่าฉันเข้าใจละ โอเค ฉันจะแบ่งผมเธอเป็นช่อ แล้วก็บิดมัน บิดจนสุดปลายของผมทุกช่อให้แน่นๆเลย และตอนนี้ได้เวลาใช้เครื่องรีดผมแล้ว ฉันจะใช้ความร้อนกับช่อผมที่บิดแบบนี้ แล้วช่อผมที่บิดก็จะกลายเป็นลอนตอนที่ปล่อยออกมา ง่ายจะตาย อาจจะดีกว่าใช้แกนม้วนผมอีก เด้งดึงเลย ฉันชอบจัง นี่เธอฟังอยู่หรือเปล่า อ๋อ เออ ใช่ใช่ฉันฟังอยู่ ได้เวลาเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วนะ ยายเพียน ผมฉันสวยมากเลยตอนเนี้ย
ว่าไง โอ้ ผมของเธอยุ่งเหยิงไปหมด ฉันรู้สึกแย่ คนอื่นหัวเราะเยาะเธอแน่ๆ เฮ้ย นั่นคงจัดการยาก หยุด รู้อะไรไหม เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง นี่คือการจัดแต่งทรงผม เราจะเริ่มด้วยการดึงหนังยางออก โอเค แต่ตอนนี้ฉันผมยุ่งแล้ว เพราะฉันยังทำไม่เสร็จไง เธอต้องการสีสัน ขั้นแรกเราต้องมีปากกา marker ฉันจะตัดตรงปลายและเอาไส้หมึกออกมา มันเป็นหลอดหมึกเล็กๆ ซึ่งหมายความว่าฉันเป่ามันได้ ฉันแค่จะเอาเข้าปากและได้แล้ว สีออกมาหมดแล้ว โอเค ตอนนี้ฉันมีสีแล้ว ต่อไปก็ต้องใช้ครีม ฉันจะใส่ลงไปเล็กน้อยแล้วเริ่มผสมกับสี โอเค เราพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไป มีถุงมือพลาสติกแล้ว ถึงเวลาลงมือ ฉันจะทา layer นี้บนปอยผมของเธอ แล้วห่อด้วยแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ ดี ได้เวลาสีม่วงแล้ว แน่ใจนะว่านี่เป็นความคิดที่ดีจริงๆ ใช่ เธอจะเห็นเองเมื่อทุกอย่างเสร็จ ฟอยล์สำหรับอันนี้ด้วย ตอนนี้เราแค่ต้องรอ เอาล่ะ ได้เวลาเช็คผมแล้ว แค่แกะแผ่นฟอยล์ก็เรียบร้อย โอ้ ฉันกลัวจนไม่กล้ามองเลย เดี๋ยวนะ ผมฉันเหรอ มันเป็นสีเขียว สีม่วง ว้าว น่ารักจัง ฉันชอบมากเลย ฉันว่าเธอต้องการอีกอย่างที่จะทำให้ลุคนี้ดูดีขึ้น เราจะถอดแว่นนี้ออก เธอมองเห็นถ้าไม่ใส่แว่นใช่ไหม รู้อะไรไหม ถอดเสื้อคาร์ดิแกนออกด้วย เราจะเอามันไว้ตรงนั้นที่มันควรอยู่ ใช่ ปลดกระดุมออกหน่อย ฉันรู้สึกค่อนข้าง เอิ่ม น่ารัก ไปกันเถอะ ไปห้องเรียนกัน เอาล่ะ ได้เวลาทดสอบลุคใหม่ของเธอแล้ว ว้าว เธอเห็นสีม่วงและสีเขียวเหมือนที่ฉันเห็นไหม โอ้ พระเจ้า ไม่มีใครหัวเราะ ขอบคุณมากเลย
เป็นเปียที่ perfect มาก หนังยางอยู่ไหนนะจำได้ว่าอยู่ในนั้นนะเฮ้ยไม่มีอันไหนใช้ได้เลย ฉันอยากได้ผมเปียใต้นี้มักมีหนังยางเส้นสองเส้นอยู่นี่นา yes โอ้จะขาดแล้วนี่นาทำไมนะ ช่างเถอะ แต่ฉันต้องไว้ทรงเดิมๆตลอดสินะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าอเล็กซ์ให้ดอกไม้ฉัน สวยเนอะ เฮ้ ร้องไห้ทำไม ไม่เป็นไรนะ อยากช่วยจังเลย ริบบิ้นนั่น เธอใช้มันผูกผมได้นะ นี่น่ารักกว่าหนังยางตั้งเยอะนะ เดี๋ยวฉันทำให้ดู แบ่งผมสองช่อจากผมบริเวณใกล้หน้าของคุณ แล้วเอาริบบิ้นสอดไว้แบบนี้ ทีนี้ก็ผูกเลย จากนั้นแบ่งผมสองช่อแบบเดิมแล้วมัดมัน โดยใช้ริบบิ้นที่ผูกไว้ตอนแรก อย่าเพิ่งทำโบนะ เรายังไม่เสร็จ ทำแบบนี้อีกครั้ง นั่นแหละ ผูกไว้เลย แต่ครั้งนี้คุณสามารถผูกโบได้เลย เรียบร้อย สวยใช่ไหมล่ะ ถ่ายรูปให้ฉันดูหน่อยสิ เห็นไหม ผมยาวก็มีข้อดีของมัน ลองดูซิ เยี่ยมไปเลยโซเฟีย
อุ๊บ ดินสอตก ว้าว ผีสาวที่ไหนอยู่ตรงล็อกเกอร์น่ะเฮ้ย ลิลลี่เองเหรอ ผมกระเซิงขนาดนั้นใครจะรู้ว่านั่นเธอยะ ขอโทษค่ะ บางครั้งมันก็เกะกะขวางทาง ขอโทษด้วยนะคะถ้าทำให้กลัว มิสซิสแอปเปิลบี เดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่าฉันรู้วิธีแก้ปัญหาแหละ ถ้าเธอจับส่วนบนของผมมาแบบนี้ แล้วพันไปรอบๆแบบนี้ให้ได้ลุคใหม่สวยๆ พอพันส่วนปลายไปรอบๆอีกหลายหน แล้วเสียบเข้าไปในวงด้านบนที่ม้วนไว้เป็นผมมวย แบบนี้จะช่วยให้ผมเธอไม่หลุดรุ่ยเวลาเดินไปมานะ เห็นไหม ฉันนี่แหละนักแก้ปัญหาตัวจริง ไว้เจอกันใหม่นะคะครู